โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเอง แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน Roblox ที่ชื่อว่า dead rails นั่นเองนะครับคนดูก็เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่อะไรเลยเราจะมา solo player กันครับ แล้วก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยครับคนดูแล้วเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลา เฮ้ยทุกคนเคยเจอปัญหา Robux ไม่พอเวลาจะซื้อของในเกมกันไหม หรืออยากได้ game pass เจ๋งๆ แต่ยังไม่รู้จะเติมร้านไหนดี ผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Bubble Shop ร้านเติม Robux กด game pass บริการแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น bloxfruits Anime Ranger และแบบอื่นๆอีกมากมาย ราคาน่ารักบริการรวดเร็วทันใจ ใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลย คนดูคิดว่าผมจะกดโหมดแหละระดับผมก็หนึ่งคนใช่ปะกดอะไรครับ Nightmare ไปเลยไง มาครับเปิดเกมมาเอาจริงแต่ต้นเกมครับรีบวิ่งไปเอาทองก่อนนี่ <laughs> ไปแล้วก็เอาไปขายนะครับไปนี่ปึ้ง นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปซื้อถ่านนะครับวันนี้เราเกมไวนะครับเพราะว่าเรา speedrun ขั้นเทพซื้อถ่านอีกอันหนึ่งตอนนี้มีโอ้ย60 บาทชิวๆโอ้ไม่ขนามือกูหรอกนี่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยแล้วกันไม่ต้องเสียเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป let's go เราเดินทางได้นะครับก็ตอนนี้มาอยู่ที่200 เมตรเราก็ตามหาบ้านก่อนเลยเพราะว่าเราต้องหาพวกเชื้อเพลิงอะไรให้สำคัญมากนะครับเชื้อเพลิงเราอาจจะไม่แวะเมืองอะไรไปทั่วนะครับเราก็ต้อง play safe เหมือนกันเพื่อเอาชนะใน Nightmare ให้ได้นะครับมามันเงียบจังวะโอ้โห กูเจอ อะไรวะเนี่ยสวยแล้วเรา อุ้ยจะยิงโดนนะเอารถไฟบังตุ้มโอ้ยโอ้โหเจ็บจัดแต่มันไม่โดนครับไม่เป็นไรเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นด็อกเตอร์มะโอ้โหบ้านสีขาวอย่างนี้จำได้เลยคือจอดก่อนด้านหลังมีตัวอะไรตามไหมน่าจะหยุดตามมาแล้วมั้งครับหยุดหรือมันมาต่อวะน่ะน่าจะหยุดแล้วนะครับไปมันรู้สึกมันไม่หยุดเลยวะหยุดแล้วโอ้โหคิดมากนะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหตกใจหมดผมรู้สึกเหมือนมันตามมานะใช่ไหมรู้สึกเหมือนมันตามมา ผมคิดไปเองเหรอมั้งใช่ผมคิดไปเองนะครับช่างมันโอ้ยยาอยู่นี้โอ้โห รอดชิวตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บโอเคไม่ได้ตามมาโล่งอกโอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้ใจเสียเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย แวะก่อนแวะก่อนอย่าพึ่งกระโดดปรึ้งโอ้โห มีตัวที่ไม่อยากให้เจอด้วยนะครับไปฟาร์มมายาว ไงปีนอยู่นั่นเนี่ยล่วงอีกตัวหมดยังยังไม่หมดอีกตัวหนึ่งปลอดภัยนะครับโอ้โหชิวๆตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอาเป็นเชื้อเพลิงได้ชั่วคราวนะครับแล้วก็ตรงนู้นเหมือนเราน่าจะไปได้นะเดี๋ยวจะลองไปดูก่อนไม่เอาคืนพระจันทร์เต็มดวงนะขอร้องละ แบบอยู่ดีเสียงหอนขึ้นมานี่ไม่เอานะ ไม่ดีนะเอาไง โอ้โหเสียงหอนก็มา ไปเลยดีกว่า เขาไม่ลงแต่ตอนแรกหรอมั้งตอนแรกมันยังไม่เท่าไหร่เดินไปมีอะไรไหม ปึ๊บขอให้มีจริงเก็บเลย อุ้ยเงิน อันนี้ไม่รู้เก็บไป อุ้ยตกใจโอ้โห โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจุบไปก่อนจุบไปก่อนจุบไปก่อนหาของก่อนมานึงอย่าเพิ่งขอหิวของมานึง ฮึบ โอ้ยมันมาอย่างไวเลยเขาขนลุกเลยตอนเนี้ย ไปแล้วเขาเล่นกันไปได้ไงวะเล่นโซโล่เนี่ยโคตรน่ากลัวเลย วันนี้เป็นอะไรด็อกเตอร์วะน่าจะใช่นะครับแต่เราไม่แวะไม่แน่ใจมาแล้ว10,000 เมตรแรกโอ้โหโคตรน่ากลัว ไปครับ กลัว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 เฮ้ย อันนี้มีตัง35 บาทนะไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็เก็บไว้ได้อยู่ เรียบร้อยไปไหนต่อเราไปซื้อถ่านครับเพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนถ่านมากๆครับลุยกันต่อตอนนี้เรามีชุดเกราะไม่มีเลยชุดเกราะเลยนะครับไป ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคครึ่งถังได้อยู่ ไม่ต้องเต็มถังก็ได้อุ้ยตรงนู้นมีของพอดีเดี๋ยวไปแวะสักหน่อย ชึบเอาหน้าโผล่ไปดู ของเยอะอยู่นะ โอ้ยมันออกมาได้มันออกมาได้ใครก็ได้ช่วยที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 เฮ้ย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 อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะโอ้ยเกือบไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเก็บไว้ เอาเก็บไว้ด้วยแต่ว่าเอาของที่มันจะขายเอาไปไว้กัน นี่เอาไปหมดนะครับนี่ทุกอย่างเอาไปให้หมดปักเก้าอี้ไว้ตรงนี้ปุ๊บ ดูดิมีอะไรบ้างมีซัมบี้เอาไปใส่นี่เลย มีอะไรไหมมีไฟเก็บไว้ติดไว้นี่ นี่มีอะไรอันนี้ดีเลยเอามาใช้ของได้ อย่านะรอบนี้อย่าลงนะ น่ากลัวเอาออกมาด้านหน้าด้านนอกดีกว่า แล้วก็ติดไปนะครับ อย่างนี้ป่ะโอเคได้แล้วไม่ดีมากแต่ก็ได้อยู่นะทดแทนได้ เราก็ นี่ใช้ได้เยอะ อันนี้ไปเลยถ่านนะครับเอาไปใส่เลยนี่ ตอนนี้เอาไปถึง 20,000 เมตรแน่นอนละมา อึ๊บจออีด มาโอ้ยอะไรลมแรงเหลือเกิน ขายเลย อุ้ยอะไรตกใจกลัวมากนะตอนนี้ <laughs> ไปพอแล้วเนาะ ตึบตึบ นี่อ่ะมีอะไรไหมตรงนี้หมู่บ้านโอ้โหยแต่ของไม่มีอะเดียวไงเดีย อยากแวะนะครับแต่ของไม่พอ ไม่แวะเลยเนาะโอ้โหเสียดายมาก โอเคเดี๋ยวขับยาวๆไปสักพักก่อนนะครับคนดูเดี๋ยวจะไปหาแวะซื้อของอะไรด้วยคนดูครับคือตอนนี้เรามีไอเดียอย่างหนึ่งครับคือตอนนี้เรามีตังค์ที่40 บาทใช่ไหมเดี๋ยวจะไปซื้อนี่ snake ดีไม่ค่อยอยากซื้ออะไรครับแต่ว่า มันจำเป็นนะครับ เราซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ไปเอาหาย อ๋อ เราจะซื้อนะครับเพราะว่าที่ผมที่ต้องซื้อเนี่ยเพราะว่านี่นะครับคนดู เพราะนี่เลย คือตอนนี้กระสุนอะไรก็แทบไม่มีนะครับแต่ว่าไหวนี่สิ่งที่เราเกือบล่วงไปอย่าไปกลัวนะคนดู ใจกล้าหน่อยดิวะมา ดินี่แหละคือ TaeZpace ทำไว้นะครับคนดู ทำไว้นะคือทุกคนจะเห็นช่วงที่แบบตึงที่สุดของผมอะเพราะที่เนี่ย ถ้าเรารอดนะปุ๊บอะจะเปลี่ยนชีวิตแล้วเลยครับคือเราจะจบ 80,000 เมตรได้ทันทีนั่นเข้าไปเลย ไม่กลัวยังวะ ตัวอะไรแวมไพร์ อะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรกลัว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 เสียงเสียงเสียง หมดยัง อุ้ยกอลัมเอ้ยช่วยด้ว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 ยเฮ้ยเช้าพอดีเช้าพอดีช่วยด้วยได้โปรดได้โปรดเกือบไม่รอด หมดยังหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วโอ้โหชิวๆหรือเปล่าไม่รู้เห็นอะไรด้านหลังนะไม่รู้ เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งนะ นี่ ลงพอดีโอ้มาอีกตัวหนึ่งจบแล้วขอเก็บหน่อย วิ่ง ไม่มีอะไร รอดเว้ย ไม่ขนามือหรอก มาพอดู มันเดินเช้าพอดีจบเลย ยังจะเข้าไปอีก หมดยัง ยังไม่หมดมันมีอีก โอ้ย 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 จะไม่รอดแล้วนะ ได้อีกตัวหนึ่งอะกอลัมมาไหม หมดยังอะ หมดแล้วหรอมั้ง อุ้ยมาอีกตัวนึงแล้วโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ย double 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 kill มาอีกตัวหนึ่งแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ฮึบฮึบเฮ้ยกระโดดกระโดดชึบชึบชึบ ฮึบกระสุนหมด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  ผมอุตส่าห์เล่นมาตั้งนานโอเคไม่เป็นไรก็เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะครับคนดูก็ EP หน้าอยากให้ผมมาทำอะไรใน map นี้นะครับหรือว่าอยากให้ผมมาเล่นอีกสามารถคอมเมนต์มาได้ครับคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนไปละบุย